เปิดประวัติจอมโจรเพียงหนึ่งเดียว ที่ขุนพันธ์ยอมก้มกราบ เสือไทย อดีตมหาดเล็ก หนึ่งในเจ็ดทหารเสือคนสนิทของเสด็จเตี่ย เล่ากันว่าเสือไทย หรืออดีตมหาดเล็กไทยคนนี้ เป็นบุคคลที่กำเนิดจากครอบครัวผู้มีฐานะ เดินสู่เส้นทางนักเลง ร่ำเรียนไสยเวทอาคม และวิชาการต่อสู้เกือบทุกรูปแบบ ก่อนถวายตัวเป็นมหาดเล็กของพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาแห่งกองทัพเรือไทย และต่อมาได้เป็นทหารคนสนิทของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ เพราะเนื่องจากในจำนวนทหารมหาดเล็กที่ใกล้ชิดกันทั้งหมด มหาดเล็กไทยเป็นผู้มีความรู้ทางไสยศาสตร์และมีคาถาอาคม ถูกพระทัยเสด็จในกรมเป็นอย่างยิ่ง แต่ต่อมาในช่วงรัชกาลที่หก มหาดเล็กไทยประสบวิบากกรรม ต้องหาคดีอาญาร้ายแรง ต้องระหกระเหิน หลบหนี กลายเป็นเสือ ที่ทางราชการต้องการตัวเป็นอย่างมาก โดยเหตุการณ์คืนนั้นมีอยู่ว่า คืนวันหนึ่ง ที่โรงบ่อนเบี้ยเถื่อนในกรุงเทพ มีการทะเลาะวิวาทกันรุนแรง จนถึงขั้นตะลุมบอนยิงแทงกัน และบังเอิญที่อดีตพลทหารไทยอยู่ในที่นั้นด้วย มีเสียงปืนจากพลตระเวนดังขึ้น เพื่อระงับเหตุ และพวกนักเลงที่ยิงกันเอง กระสุนปืนเจ้ากรรมหนึ่งนัด เป็นลูกหลงปริศนา พุ่งเข้าตัดขั้วหัวใจของพลตระเวนนายหนึ่ง ล้มลงขาดใจตาย เป็นขณะเดียวกันที่พลทหารไทยกับพวกวิ่งสวนมาทางนั้นพอดี มีเสียงตะโกนมาจากนักเลงอีกกลุ่มหนึ่งว่า ไอ้ไทยยิงตำรวจ ลำพังคดีฆ่าคนธรรมดาก็หนักอยู่แล้ว แต่นี่เป็นคดีที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ ยิ่งหนักหนาสาหัส การหลบหนีคดีในครั้งที่สองของชีวิต ดูเหมือนว่าการหนีในคราวนี้ แผ่นดินไทยจะดูแคบเกินไป แทบจะไม่มีที่หลบซ่อนตัว เขาจึงข้ามเขตชายแดนไปหลบซ่อนที่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่ลาว เขมร มาเล สิงคโปร์ ในช่วงนี้เอง ที่เสือไทยได้ใช้วิชาไสยศาสตร์ที่มีอยู่ ทั้งวิชาอยู่ยงคงกระพัน ล่องหน หายตัว หลีกหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เสือไทยจึงกลายเป็นเสือร้ายที่หนีคดีอาญามากกว่าเสือปล้น แต่ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังคับฟ้าในสมัยนั้น ทำให้ผู้นำ นำชื่อของเสือไทยไปใช้ในทางที่ไม่ดี มีคนแอบอ้างชื่อว่าเป็นโจรปล้นจี้ อยู่ในระหว่างเขตพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง สิงห์บุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี เลยไปถึงฝั่งตะวันตก กาญจนบุรี ทำให้สถานการณ์ของเขา กลับเลวร้ายลงไปอีก คนทั่วไปมักพูดว่าไอ้ไทยคนร้ายหนีคดีฆ่าตำรวจได้กลายเป็นเสือไทยไปแล้ว ด้วยวิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง เขาจึงหนีเข้าไปรวมกับพวกหนีคดีอีกหลายคน จนมีการบอกกันปากต่อปาก จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสิบ และเป็นร้อยในเวลาต่อมา เมื่อทุกคนรู้ประวัติความเป็นมาของอดีตพลทหารไทย จึงมีความเคารพยกย่องให้เป็นลูกพี่หรือผู้นำ เขาได้กลายเป็นหัวหน้าชุมโจรไปแล้วโดยสมบูรณ์แบบตั้งแต่บัดนั้น งานแรกสำหรับเสือไทย ก็คือการร้างรอยแค้นตามไปจัดการกับไอ้เสือไทยตัวปลอมที่แอบอ้างชื่อเขาหากิน ที่เขตรอยต่อสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี ชาวบ้านหวาดกลัวเสือไทยตัวปลอมมาก มีการฆ่าปล้นเจ้าทรัพย์ ฉุดลูกเมียชาวบ้านไปข่มขืน กระทำการอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ทุกครั้งที่เขาปล้น ได้ประกาศชื่อเสือไทย มันเป็นคนสูงใหญ่ ไว้หนวดเคราเข้มขรึม พูดจาเสียงดัง มีนิสัยชอบข่มขู่และทำร้ายคนไม่มีทางสู้ ชาวบ้านต่างเข้าใจกันว่า มันคือเสือไทยตัวจริง เสือไทยตัวจริงจึงเริ่มปฏิบัติการฆ่าตัดหัวเสือไทยตัวปลอม โดยวันหนึ่งได้พบโจรไทยตัวปลอมเข้ามาเบ่งบารมีในร้านเหล้า รูปร่างหน้ายำเกรงตามที่ชาวบ้านบอก เสือไทยตัวจริงจึงได้ใช้มีดปังตอของอาแปะเจ้าของร้านเหล้า ขณะนั้นเสือไทยตัวจริงเข้ามาแต่งตัวแบบชาวบ้าน เข้าไปกับลูกน้องคนสนิทอีกสองคน แล้วประกาศว่า กูนี่แหละเสือไทยตัวจริง แล้วก็ตัดคอเสือไทยตัวปลอมและลูกน้องจนสิ้นใจ ปัญหาใหม่ที่ตามมา คือจำนวนสมัครพรรคพวกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ในช่วงเวลานั้นเป็นปลายรัชสมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้ว บ้านเมืองเข้าสู่ยุคเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจตกต่ำ มีคนหนีคดีอาญาเข้าป่าไปเป็นเสือเป็นโจรเป็นจำนวนไม่น้อย เสือไทยไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการปล้น แต่ทำด้วยความสำนึกตนว่า ตนเองเป็นเสือลำบากไม่ใช่โจร จึงเลือกปล้นเฉพาะพวกเศรษฐีหรือนายทุนหน้าเลือด เอารัดเอาเปรียบ ชอบรีดนาทาเร้นคนยากคนจนเท่านั้น เขาเคยปล้นเรือโยงข้าวแล้วขนข้าวสารไปแจกจ่ายชาวบ้านก็เคยทำมาแล้ว ชื่อเสียงที่เคยเสียหายเพราะเสือไทยตัวปลอมทำไม่ดีไว้ เริ่มจะพอมีคนพูดถึงในทางที่ดีบ้าง วันเวลาได้ผ่านไป จนเข้าสู่สมัยของรัชกาลที่แปด เสือไทยเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องแบกรับปัญหาลูกน้องนับร้อย มันขัดกับนิสัยของเขาที่ชอบชีวิตเรียบง่ายและสมถะ ตลอดชีวิตที่เป็นโจร ต้องหนีตำรวจอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือกฎเหล็กที่เขากำหนดขึ้นมา ห้ามฆ่าหรือทำร้ายเจ้าทรัพย์ และห้ามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และแล้วเมื่อความเบื่อหน่ายของชีวิตจากการเป็นโจรก็มาถึงจุดสุกงอม เสือไทยเรียกประชุมลูกน้อง แล้วประกาศให้รับรู้พร้อมกันว่า ข้าจะปล้นเป็นครั้งสุดท้าย การปล้นครั้งสุดท้ายได้ทรัพย์สินตามต้องการ แต่เขาไม่ขนเอาอะไรมาจากเกินความจำเป็น ไม่ยอมให้ความโลภเข้ามาครอบงำ เสือไทยได้บอกกับเศรษฐีชาวจีนคนนั้นว่า ให้ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้เก่า ชาติที่แล้วคงเอาของตนไป ชาตินี้จึงมาปล้นกลับ ก่อนกลับออกมาขอร้องให้เลิกรีดเบี้ยชาวบ้าน ถ้ายังขืนทำต่อก็จะมีโจรก๊กมาปล้นจนหมดตัว เฒ่าแก่ไม่ได้ปฏิเสธได้แต่พยักหน้ารับคำ ภายหลังจากได้เดินสำรวจดูลาดเลาจนแน่ใจ เสือไทย ตัดสินใจเลือกจังหวัดพิจิตรเป็นที่พักพิงสุดท้าย ที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด ท่านขุนพันธ์ ท่านได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเสือไทยดี ตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะเข้ามารับตำแหน่ง ผู้บังคับกองตำรวจภูธรที่จังหวัดพิจิตร เนื่องจากผู้ให้ข้อมูลลับกับท่านขุนพันธ์นั้น คือข้าราชการระดับสูงทางภาคใต้ ซึ่งเป็นอดีตมหาดเล็กของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และเป็นหนึ่งในทหารเสือ ของเสด็จในกรม และเป็นผู้ที่รู้จักกับเสือไทยเป็นอย่างดี เมื่อสิ้นเสด็จในกรมเสือไทยได้หลบหนีหลบซ่อนตัวในหลายจังหวัด จนคดีหมดอายุความ เสือไทยได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามใหม่ เดินทางเข้ามาใช้ชีวิตในบ้านปลายที่จังหวัดพิจิตร ด้วยเหตุนี้ ชาวพิจิตรจึงไม่รู้จักเสือไทย ทราบกันแต่ว่าที่หมู่บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร มีผู้เรืองอาคมและมีวิชาแกร่กล้ามาอาศัยอยู่ ทุกคนเรียกชายสูงอายุนี้ว่าพ่อหลิม และชื่อพ่อหลิมนี้ก็คือชื่อใหม่ของเสือไทย ท่านขุนพันธ์ใช้เวลานานสองนานกว่าจะได้พบกับพ่อหลิม โดยขุนพันธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่าง ให้พ่อหลิมเชื่อใจ ก่อนที่จะรับท่านขุนพันธ์เป็นศิษย์และสอนวิชาให้ เป็นที่ทราบกันดีว่า พ่อหลิมหรือเสือไทย เป็นผู้มีวิชาแก่กล้า ได้ร่ำเรียนวิชามาจากพระเกจิอาจารย์หลายรูป อาทิหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอก หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รวมทั้งอาจารย์ที่เป็นฆราวาสอีกหลายคน กล่าวกันว่าวิชาที่ท่านขุนพันธ์ยังขาดอยู่และมีความประสงค์อยากที่จะเรียนมากๆคือวิชาคัดของขัดธาตุทั้งสี่ออกจากตัวคน ที่มีวิชาอาคม หรือคัดออกจากเครื่องรางของขลัง เนื่องจากท่านขุนพันธ์เห็นว่า คนที่มีวิชาอาคมหลายๆคนที่ท่านใช้ปืนจัดการกับเขาเหล่านั้นไม่ได้ วิชาคัดของนี้เป็นสุดยอดวิชาคงกระพันชาตรี ที่พระเกจิส่วนใหญ่ไม่ยอมสอนให้ศิษย์โดยตรงๆ เนื่องจากถือว่าเป็นวิชาฆ่าคน ผิดศีลห้าข้อที่หนึ่ง ที่ผู้สอนอาจจะเสื่อมวิชา ที่มีอยู่ในตัวได้ นอกจากวิชานี้แล้วยังมีวิชากระสุนคด ที่เกจิอาจารย์ไม่สอนให้ใครง่ายๆ กระสุนคดเป็นวิชาที่ยิงปืนเพียงนัดเดียวสามารถฆ่าคนได้ทั้งกองทัพ ซึ่งวิชานี้เสด็จในกรม ท่านเคยกราบขอเรียนกับหลวงปู่สุข แต่หลวงปู่สุขท่านไม่ยอมสอน แต่เมตตาแสดงให้เสด็จในกรมได้เห็นว่าวิชานี้เป็นอย่างไร โดยเมื่อหลวงปู่สุขใช้วิชานี้ ยิงปืนไปที่สระบัวที่วังนางเลิ้งเพียงครั้งเดียว ทำให้ใบบัวนั้นทะลุได้หมดทุกใบทีเดียว แต่วิชานี้เสือไทยหรือพ่อหลิมได้เรียนสำเร็จ และทำได้จริง เรียนมาจากอาจารย์ท่านใดไม่เป็นที่เปิดเผย เกี่ยวกับวิชาคัดของ คือเมื่อใช้วิชานี้ว่าคาถา และเล็งปืนไปยังร่างคนที่เราจะฆ่า หากคาถาได้ผล ร่างที่ตกเป็นเป้าหมายนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นมารับกระสุนปืน แต่ถ้าไม่ได้ผล ร่างนั้นจะย่อเล็กลง แสดงว่าผู้ที่เป็นเป้าหมายนั้นมีของดีคุ้มตัว ชื่อเสียงของพ่อหลิม ในเรื่องของวิชาคัดของนี้ มีอยู่ว่าที่วัดจระเข้ผอม ที่ริมน้ำแม่ยม ฝั่งตรงข้ามบ้านพ่อหลิม มักจะมีพวกร้อนวิชานำพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของตนเองของแต่ละคน มาทดสอบกันเป็นประจำ เสียงปืนสร้างความรำคาญให้แก่พระเณรและชาวบ้าน และหลวงพ่อหลิมด้วย จนพ่อหลิมทนไม่ไหวเข้าไปดู แล้วบอกพวกร้อนวิชาเหล่านั้นว่า จะลองของไปทำไม ของดีก็คือของดี ถึงเวลาก็รู้เอง แต่คนเหล่านั้นก็ยังยืนยันว่าของขลังของตนแน่ และจะลองของขลังกันต่อไป พ่อหลิมเลยขอลองบ้าง โดยบอกให้เอาของขลังที่ว่าแน่ๆมากองรวมกัน แล้วให้เจ้าของเครื่องรางคนหนึ่งไปหยิบปืนลูกซอง ที่พวกเขายิงของขลังไม่ได้ ทำยังไงก็ยิงไม่ออกนั่นเองมาใช้เป็นอาวุธ พ่อหลิมพนมมือกลั้นหายใจว่าคาถาคัดของคัดธาตุ แล้วเล็งกระบอกปืนไปที่ของทั้งหมด แล้วเหนี่ยวไกปืนลั่นดังสนั่นเลย ของขลังทั้งหมดแตกกระจาย กระเด็นหายไปในอากาศ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เจ้าของของขลังบางคนถึงกับร้องไห้ เสียดายของขลังของตนเอง จากนั้นก็ไม่มีใครมาลองของให้หนวกหูพ่อหลิมอีกเลย ไม่มีใครทราบบั้นปลายของเสือไทยแน่ชัด แม้แต่ท่านขุนพันธ์ ก็ไม่ลงรายละเอียดมากนัก บอกแต่ว่าท่านศรัทธาในพ่อหลิมมาก ในขณะนี้มีเกจิชื่อดังหลายรูปที่คาดว่าเสือไทยในอดีต หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด คือพ่อท่านเอื้อมกตปุญโญ